สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็อยู่เกม LOL Wildrift นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อยู่กับตัว Yaso นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมนะคือเนี่ยผมมันมีระบบมาใหม่นะฮะนั่นก็คือเขาเรียกการอัปเดตนะฮะแล้วอัปเดตระดับ ระบบ mastery นั่นเองนะครับผมนะ Yaso ต้องมีครับผมนะฮะผมก็เลยจัด skin ด้วยเลยดีกว่านะครับผมนะมี mastery แล้วต้องมี skin นะครับผม อะไรมึงเซต คือผมยังเล่นถึงมาร์ท6อยู่เลย เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This blade never gets
โอ้ผมสังเกตแต่เมื่อกี้ละ หลอดเลเวลเปลี่ยนใหม่เหรอ เออ เปลี่ยนใหม่คืออะไรแปลกตาใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะ เออว่ะ แล้วเพิ่มกับความกระตุกขึ้นมาไอ้เหี้ยเอ้ย ผมจะปรับภาพละ คือ อัปเดตมาใหม่ก็คือผม ภาพกระตุกเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
First blood.
อุ้ย
Ally slain.
หลอด คิวเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ตรงเขาเรียกขึ้นหน้าจอเปลี่ยนด้วยนะครับผมนะฮะ เออว่ะ ที่แน่คือระบบ mastery มาครับผมนะ เดี๋ยวรอมาร์เจ็ดเดี๋ยวผมจะกดรัวๆเลย <laughs> Yaso มาร์เจ็ดไง โอ้คือสังเกต FPS ผมดิ FPS ผมวิ่งไม่นิ่งเลยฮะ อยู่ไม่นิ่งเลยฮะ ไอ้เหี้ยวิ่งเป็นลิงเลยใช่ไหม คือผมไม่แน่ใจว่าในคลิปจะเห็นหรือเปล่านะ คือตอนนี้คือผมเล่นรู้สึกมันจะมีกระตุก เฮ้ย อะไรกันนะ
Enemy slain.
เฮ้ยสวย
Retreat.
เดี๋ยวดักให้ เดี๋ยวดักให้ไม่ไปเติมจิ้มแม่งเลย
Retreat.
อะไรอะไรอะไร โอ้ กระตุกกระตุกเมื่อกี้ เฮ้ยลีซิน มึงจะเอาจริงเหรอ มันเน้นป่วนเปล่าลีซิน เฮ้ย อะไร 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 กดไม่ให้ไปเติมครับผม เฮ้ยเฮ้ยลีซินเอาเหรอ เฮ้ย เราไม่มีวอร์ดนะ เอ้าเฮ้ย เห็นอ๋อลีซินไปปักวอร์ดไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยนี่ยังไงเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยลีซินมาเอาเองวะไอ้ผมต้องเติมวะอย่างงี้ เฮ้ยสวย
Enemy slain.
ได้ครับผม ลีซินเป็นตัวต้นเกมจัดอะมาช่วยแล้วเพื่อน
Double
สวยได้อีกตัวหนึ่ง
Enemy slain.
โอ้ยเหี้ยบาลัมไม่ตาย ยกแล้ว เอ้าเหี้ย เมื่อกี้กระตุก โอ้โห ถ้าไม่กระตุกเมื่อกี้ก็คือผมน่าจะยกได้นะ ถอยกลับเลยเฮ้ยเฮ้ยลีซิน เฮ้ยเฮ้ยลีซินโอ้ โอ้เรียบร้อยป้อมยิงแตก
Killing.
ไอ้เหี้ยมันเอาจะวะ โอ้เอ้ยแต่มันไม่มีใครข้ามได้คุ้มอยู่ โอ้หน้าจออย่างงี้มืดด้วยนะฮะ แปลกตาแปลกใจมาก เฮ้ย อุ้ยเหี้ยโอ้โห โอ้อะไรมึงเนี่ยลีซินไอ้สัตว์กูเกือบกดไม่ทันไอ้เหี้ย โอ้คือมันเล่นโซโล่คือแบบ ไอ้ หัวใจแทบวายไอ้สัตว์เลย โอ้ยเอาจังวะตัวนี้ ไอ้เหี้ยแฟดปุ๊บไต่ออกป้อมเลยโอ้ดีนะผมกดทัน กดไม่ทันนี่มียุ่งอ่ะผมบอกเลยเซตรอดแน่ฮะยิ่งเป็นเซตด้วย กำลังไปเพื่อนกำลังไป ไอ้เหี้ยแม่ง ลีซินตัวนี้แม่งโหดจัดฮะ เฮ้ยมาอยู่มาอยู่เพื่อนมาอยู่มาอยู่ ยกแล้วเออไม่ได้คิวอีก อุ้ยโอ้ยเหี้ยเกือบโดนลัด เอาดิเอาดิ เข้าไปปั่นแม่งเลยหนึ่งคิวเฮ้ย เฮ้ยกันให้เออสวยเซตมาเซตมา จิ้มทีดึง เฮ้ยจิ้มทีดึงอีก2 วิมึงเจอลมก็แน่อติ สวยผลไม้โดนอีกไหนโอ้โห ไอ้เหี้ยไปเกมนี้มันเดือดจังวะอัปเดตมาใหม่มันโคตรเดือดเลย โอ้เรียบร้อยดีซินแตก ตอนตายกด mastery ได้ป่าวะ <laughs> กดไม่ได้ <laughs> เหี้ยเลยเนี่ย เออเหมือนมันจะมานะเหมือนจะมานะ เฮ้ยเยอะนะ support มันขึ้นมาเฮ้ย ชิบหายละโว้ กี่ตัวเนี่ย โอ้โห ไอ้บาลามาประกันลมให้ โอ้โดนลัดเต่าอะ ไม่เป็นไร
Enemy slain.
เฮ้ยสวยลีซินยังตามเอาอากาลิได้อยู่ อันติอีกไม่กี่วิ เฮ้ยอะไรนะอะไรกันนะตรงนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
On my way.
เฮ้ยเซต เออสวย อุ้ยโอ้โหแม่งรอดโดนยิงไหนตายปะ ตายปะวะ โอ้ไม่ตายด้วย เฮ้ยโอ้ระบบ ขึ้นแอคแท็ก ตีป้อมเฮ้ย เอ้ยขึ้นมาใหม่เอ้ยเท่ว่ะคือมันดูง่ายดีนะครับผมในอย่างนี้เราจะได้รู้ว่าเพื่อนติ๊กอะไรให้ค่าอะไรนะฮะ อันนี้คือเป็นเป้าหมายชัดเจนดีเอ้ยชอบว่ะ โอเคนะเพื่อนบอกให้ตีป้อมเห็นว่าเป้าหมายชัดเจนก็มาตีป้อมแล้วก็ยกเอาดิ โอ้โหชิบแม่งรอด เฮ้ยอากาลิสมานะเพื่อน โอ้เลนล่างก็โดนชิบหายแล้วมันปล่อยเต่าเลนล่างวะ ทีมมันก็เดินเกมเป็นนะนี่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วได้เปล่าได้เปล่าโอ้ยผมไม่มีอันติ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครสะเอ้าไอ้เหี้ยใครสะตายโอ้โหแล้วกูเข้ามาอีก
Attack the dragon.
ไม่เป็นไรทำรีซินเสียเกิด เฮ้ยโอ้โหเซตอัตติแต่กูอีกโอ้เรียบร้อยกู ผมต้องออกนาฬิกาเห็นปะผมออกสตาร์ผิดละผมต้องออกมาละไอ้เหี้ยแม่งเซตไม่เจอหน้าผมมันอัตติใส่ผมเลยไม่รู้เป็นอะไรฮะ
Ally slain.
AD ก็มีมันไม่ล้วงฮะมันล้วงแต่ผม
Slain.
มันไส้ skin กูเหรอ
Slain.
เฮ้ยเจอ โอ้อย่างแม่นเรียบร้อย สละโอ้เตะกลับหลังอีก เขาเรียกว่าเตะตูดเขาเตะตูด
Attack the turret. Attack the turret.
โอ้โหมุมนี้ผมรู้สึกเสียเปรียบว่ะเฮ้ยโห โอ้ยโยโย่โอ้เฮียแม่งอัติติกูอีกแล้วเป็นเฮียอะไรกูเนี่ย ไอ้เฮียอากาลีอัติแล้ว โอ้โหแตกกู
Enemy slain.
เอาแม่งดิเออสวย เหมือนเป็นตัวล่อ skill เลยกูเฮ้ยใครสะอยู่คนเดียว เฮ้ยสวยไหว เฮ้ยบาลัม ยังไงก็ต้องไหวแหละเอ้ยโดนตัน
The enemy team has slain the dragon.
เอ้า เฮียโดนล้านมังกร โคตรเฮียเลย
Attack
เฮ้ยบาลอนได้เนี่ยไปเอาบาลอน
Attack Baron.
เออโอ้โหป่ารู้งานจัดเลยทุกคน คือแรงมันเริ่มสูงแล้วนะครับผมแรงเริ่มสูงแล้วคือแบบจะเจอคนเป็นงานคนอะไรยิบหมดนะฮะ บาลอนได้เนี่ยมา
Attack Baron.
ไม่ใช่การเอาบาลอน10 นาทีไม่ใช่แบบเอาดันจบนะครับผมเขาเรียกว่ามันกดดันเลนนะฮะเอามากดดันเลนเพื่อแบบเขาเรียกว่าดันป้อมนั่นแหละเออมากดดันเลนนะฮะเพื่อแบบ เราจะได้เปรียบมากขึ้นเขาเรียกว่าจะได้แบบมีพื้นที่เล่นมากขึ้นนะครับผมนะฮะ
Your team has slain Baron Nashor.
ถ้าจบได้ก็จบนะฮะ10 นาทีถ้าจบไม่ได้ก็เน้นแบบดันเลนอะไรอย่างงี้มากกว่า สำหรับบาลอน10 นาทีนะ
This path until the end.
เอาแม่งเลยบาลอนเนี่ย จิ้ม มันไม่มีโล่แล้วอีกไหน สวยเอาได้อยู่โอ้โหไอ้เหี้ยเซตเป็นเหี้ยเลยกูได้อัตติกูอีกละ เนี่ยถ้าดันไม่ขึ้นก็ ดันเลนดีกว่า ผมไปดันเลนบนฮะ
Danger.
เฮ้ยมันอยู่เลนล่างกันหมดดันได้นี่
Unstoppable.
มาฟิโอล่า เน้นดันบ้านฮะ คือดันป้อมจะได้ตังค์นะครับผมนะฮะน่าจะได้ทั้งทีมนะอันนี้ เดี๋ยวรอดูป้อมแตกฮะป้างเห็นปะ101 มันจะได้คนตีแตกหรือว่าไล่เฉพาะคนหรือว่าจะได้ทั้งทีมวะผมไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน โอ้โหตังผมโจรสุดเลยนี่ 9,000 เอ้ยมังกรเกิดแล้วมังกร เอ้ยเฮียทีมเราบวกเลนบนโหลเฮีย2-5
Baron Nashor has
เฮียเกิดแล้วห้าวเอา เสียบอลลอนแล้วนี่
slain the dragon. Retreat.
ถอยปะ
Ally slain.
เรียบร้อยมันเปิดบอลลอนแน่ถอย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 
Retreat.
เฮ้ยทีมไม่ถอยวะ โอเคมากันไม่มันได้บอลลอน เอ้ยใครสะ วินวอลให้วินวอลกันให้
Godlike.
จิ้ม ค่อยๆจิ้มไอ้เหี้ยเซตอีกอะเป็นที่อะไรกับกูวะ อากาลิไอ้สัตว์เอาแม่งดิเออ
Have slain an enemy.
โอ้โหโอ้โอ้รอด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 
Ally slain.
โอ้ยใครสะตายเอ้ยแต่ก็ เอ้ยแต่กันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้บอลลอนได้อยู่ คือปกตินี่คือแบบ เขาเรียกอะไรนะมันฝั่งมันจะต้องเอาบาลอนนะถ้าเอาบาลอนทีมผมพลิกเลยนะทีมพลิกเลย เกมพลิกเลย
Middle turret is under attack.
เอ้ยผมเพิ่งเห็นเวลาซื้อไอเทมมีแบบ เอฟเฟกต์ละอองไอขึ้นมาด้วยเท่วะ
Under attack.
หรือว่ามีอยู่แล้ววะ ผมไม่ได้ทันสังเกตพออัปเดตปุ๊บมันมีเลย ผมเห็นเลย เซตเนียนบ้านนะเซตแยกดันนะตัวมันพิวว่าผมสามารถแยกดันได้ เอาแล้วลีซินไปแล้ว นี่แยกดันเหรอ เออ บอลลอนได้นี่ โซนบอลลอนให้โซนบอลลอนรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหถ้าโดนนะมึง เฮ้ยตีวอดตีวอด เอามาดิคือตีวอดอ่ะ ไม่เป็นไรโอ้โหเยอะเยอะเยอะเห็นปะเริ่ม late game แล้วมันแบบโซนบาลอนกันยับแล้วฮะ โอ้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 ถอยก่อนนะถอยก่อนนะ เยอะนะเยอะนะ
Bottom turret is under attack.
เฮ้ย โหมันสุริยะไม่ถึง
Turret lost.
เฮ้ยได้แน่ได้แน่ เอามุมอย่างนี้ ยก3ตัววู
You are on a killing spree. Enemy killing spree.
โอ้จอดนี้ต้อง Yaso ครับผม Yaso มัด6ฮะ
Enemy slain.
โจมตีโจมตีดันบนเพื่อน เฮ้ยเซต เอาอีกละอติเตกู2 1 พัน 5เป็นไง
Turret is engaged.
กูดาวช่วยชีวิตพอดี
Spree.
เซตมันเจอหน้าผมมันอันติใส่ผมเลยคือมันไม่ล้วงใครสาเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่โชว์มาร์ทเอ้าโดนตีเอ้ากดไม่ได้ เอาโดนป้อมตีมันหยุดโชว์เหรอโอ้จบแล้วโชว์ก่อนจบไอ้น้องไอ้เอ้าไอ้เหี้ยทำไมเป็นรูปหน้าพึ่งวะ เอาผมต้องไปปรับ แบบตอนปิดเกมด้วยปะมันจะได้เท่ๆฮะ โอเคนะครับผมนะก็สำหรับ Yaso ในเขาเรียกว่าตอนโชว์ mastery ได้นะมันก็เป็นประมาณนี้นะคือจริงๆมันแบบแทบจะไม่ได้โชว์แล้วคือแบบลีซินแย่งซีนหมดอะเกมนี้ลีซินแม่งเดินเกมดีมากฮะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะนี่อะไรเนี่ยแชร์อ๋อโอ้แชร์วะเท่ดิ โอเคครับผม bye